สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจานะครับ เราพบกันช่วงตอนเย็นนะเมื่อเช้าเราได้ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ ทางคุณเต้อาชีวะนะฮะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไปยื่นหนังสือที่สตช.และก็กองปราบ เพื่อที่จะให้มีการดำเนินการติดตาม เอาผิดนะกลุ่มพม่านะที่ผิดกฎหมาย กลุ่มแก๊งกลุ่มมาเฟีย นะครับ กลุ่ม อาร์ ยู เค นะครับที่ติดอาวุธ และโชว์อาวุธในประเทศไทย ตรงนี้นะครับพี่น้องครับผมเคยพูดอยู่ตลอดเวลา ว่าประเทศไทยเราอยู่ในภาวะล่อแหลม ใครจะรู้สึกอย่างไรหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่สำหรับผมรู้สึกแล้วก็พูดมา อย่างต่อเนื่อง ว่าประเทศไทยเรากำลังมีภัย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สำหรับภัยที่กำลังเกิดขึ้นณเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องของต่างด้าวเนี่ย มันมาจากคนสองกลุ่มครับ คือกลุ่มที่หนึ่งเลยคือข้าราชการ ข้าราชการไทยเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นะบางกลุ่มบางพวกนะไม่ใช่ข้าราชการทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะตม.นะ แล้วก็ตำรวจอีกหลายๆหน่วยงาน รวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐอีกหลายๆหน่วยงานเช่นกัน ที่แอบลักลอบนะนำต่างด้าวเข้ามาเก็บเงินเก็บสวย แดกยัดหากันวินาศสันตโรแม้แต่ตอนนี้ก็ยังหน้าด้าน หน้าหนายิ่งกว่าส้นตีนช้างอีกนะครับ มันก็ยังมีการลักลอบนำเข้ามา พ่อแม่พี่น้องประชาชนเขาโทรแจ้งมา ลองไปตรวจดูครับ ว่าที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจริงหรือเท็จอย่างไร มีกลุ่มคนจีนแตกมาจากลาเซียวที่ถูกพม่าใช้เครื่องบินถล่ม นะแต่เข้ามาในประเทศไทย แล้วก็มีการมาทำบัตรสิบปีนะด้วยจำนวนเงินหลายหมื่นบาท แต่คนที่มีสิทธิจริงๆแม่งไม่ทำ ไม่รู้แม่งเป็นเหี้ยอะไรกัน เพราะมันไม่ได้เงินนะครับ ดังนั้นการที่ต่างด้าวพม่า ทะลักเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมีสองกลุ่มคือกลุ่มข้าราชการบางพวกบางกลุ่มบางคน กับนักการเมือง นักการเมืองนี่ น่าจะมีหลายพรรคอยู่ ไม่ใช่เฉพาะพรรคไอ้ประชาชนพม่า น่าจะมีพรรค เพื่อเขมรด้วยหรือเปล่าเราไม่ทราบ แต่มันทำท่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะอะไรครับ เพราะคนเหล่านี้หวังประโยชน์อย่างเดียวครับไม่ได้หวังที่จะทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ก็ดูล่าสุดนี่นะฮะ ได้มีอดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งออกมาพูดลอยหน้าลอยตาครับ บอกว่า เราว่าอะไรเขาไม่ได้นะถ้าเขาลากเส้น เขตแดนไมทะเล จากเขื่อนที่เขากั้นออกมาเราลากออกไปก็จะไปทับกันที่เกาะกูดทันทีถามว่ามึงพูดทำเหี้ยอะไร ถ้ามึงไม่มีเจตนาที่จะขายชาติ นี่คือนักการเมืองไทย และไอ้เขื่อนที่สร้างออกมานั้นมันผิดกฎหมาย มันผิดลักษณะภูมิศาสตร์ นะครับวัดจากตรงนั้นไม่ได้ แม้แต่ต่างประเทศหลายชาติเขาก็บอกว่าวัดจากตรงนั้นไม่ได้ นะมันมีเส้น มัตยสถานอะไรเนี่ยนะครับดั้งเดิมอยู่ตามแผนที่ ที่ทั่วโลกเขายอมรับ แต่ปรากฏว่าอดีตนายกรัฐมนตรีไทยกลับไปพูดเข้าข้างเขมรครับ ดังนั้นวันนี้มันจึงทำให้เขมรเตรียมที่จะไปยื่นร้องศาลโลกไปฟ้องศาลโลก หวังชัยชนะแบบเขาพระวิหาร ที่เรามัวโง่งมงายอยู่ นะฮะและเราคิดว่าเราฉลาด กระทำไปโดยไม่คาดคิด นั่นคือเขมร กำลังจุดไฟเผาบ้านเรา ทางด้านชายแดน ไทยเขมรแล้วในเวลานี้ ถามว่ารัฐบาลได้รู้เรื่องรู้ราวตรงนี้บ้างหรือไม่ หรืออาจจะรู้ครับ หรืออาจจะรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่าเราไม่ทราบ นี่คือความเดือดร้อนที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศไทยกับคนไทย ในส่วนของชายแดนพม่า ก็มีการลักลอบขนพม่าเข้ามาครับ ให้มาตั้งกวนตั้งแก๊งตั้งกลุ่มมาเฟียยึดตลาดครองตลาดค้าขายแข่งคนไทย นี่เห็นบอกว่าออกมาไลฟ์สดโชว์ฮะ บอกว่าโชว์ใบแจ้งความ ไม่รู้แจ้งความจับใคร ไปแจ้งความจับเต้อาชีวะมึงเอ้ยงานนี้แม่งเจอของจริงอ่ะ และเราก็บอกได้เลยนะครับผมเต่านินจาแล้วก็ทีมพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ จะลงไปร่วมสมทบอย่างแน่นอน เราคงไม่ยอม นะ และนี่คือภัยพิบัติอันมหันต์อันตรายมหาศาลเลยที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ โดยมีพรรคการเมืองนักการเมือง มีอเมริกาและ ยู เอ็น หนุนหลังครับ และกลุ่มพม่ากลุ่มนี้ทั้งหมดก็เป็นอย่างที่ เราได้รับแจ้งมาจากเนปิดอร์ ว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนของมินอองไลน์อันนี้เราไม่ใช่เข้าข้างมินอองไลน์นะ คนเหล่านี้เป็นคนขององซานนะของ เอ็น ยู จี ที่พยายามจะสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย หวังอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังที่ผมเคยพูดไว้ว่าเราจะเสียดินแดนนะ เราจะเสียดินแดนโดยประชากร ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายหลายอำเภอเชียงใหม่หลายอำเภอ กาญจนบุรีหลายอำเภอ นะแต่กาญจนบุรี กับราชบุรี เหล่านี้เราไม่ค่อยห่วง เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงกับมอญ พม่าก็มีแต่มันน้อย เพราะเจ้าหน้าที่ไทย ไปไล่จับไล่ล่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาอยู่ในประเทศไทยโดยถูกต้องตามกฎหมาย และอยู่ในประเทศไทยโดยสิทธิที่เขาพึงจะได้รับ และแทนที่จะออกบัตรไอ้สิบปีบัตรหัวหกบัตรหัวเจ็ดให้เขากลับไปบังคับให้เขาทำพาสปอร์ต ซี ไอ ไประบุว่าเขาเหล่านี้เป็นพม่า แต่อาศัยอยู่ในประเทศไทยอย่างถาวร เท่ากับเรายกแผ่นดินส่วนหนึ่ง ให้กับพม่าไปเรียบร้อยแล้ว มันจึงทำให้คนพวกนี้กร่างยังไงฮะ และพรรคการเมืองบางพรรคก็ออกมาให้ท้าย นั่นคือภัยที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย และที่สำคัญมากไปกว่านั้น รัฐบาล เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ยังดันทุรังลงมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา ยังจะมีการอุ้มแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย อีกหลายหมื่นคนนับแสนนะ ให้มาลงทะเบียนมาขึ้นทะเบียน เพื่อที่จะ ให้ถูกต้องตามกฎหมายก็ปรากฏว่ามีบริษัทของพม่า ที่รับทำพาสปอร์ตรับทำ ซี ไอ เกลื่อนเมืองเลยฮะออกมาทำมาหากินกันอย่างสนุกสนาน ถ้าถามว่าเรียกหัวละหมื่นเนี่ย นะฮะ หัวละหมื่น ห้าหมื่นคนเป็นเงินเท่าไหร่ครับ นะคูณหน่วยสิบร้อยพันหมื่น ห้าร้อยล้าน ห้าร้อยล้านนี่ไม่ใช่คนไทยได้นะครับพม่าได้ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่บางส่วนนะที่มีส่วนได้ หน่วยงานละ สี่พัน ห้าพัน เพราะทำพาสปอร์ตครั้งนี้นี่ สองหมื่นกว่า สามหมื่น นะครับ นี่คือความพินาศชิบหายที่เกิดขึ้นจากข้าราชการไทย ความพินาศชิบหายที่เกิดขึ้นจากนักการเมืองไทย เพราะอย่างนั้นผมบอกว่าอย่าไปปกครองแม่งเลยในระบอบประชาธิปไตยปกครองแล้วอัปรีจังไรแดกยัดหาชาติบ้านเมืองกันอย่างนี้ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนขนาดนี้เนี่ย ดังนั้นเราจึงออกมาหนุนครับ แน่นอน ถ้ามันสุดจะทนแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องลุย แต่ที่ผมยังชักช้าอยู่ไม่ใช่อะไรฮะฝนมาฟ้า รั่ว น้ำยังท่วมอยู่ปัญหายังเกิดอยู่ และเราก็อยู่ไกล แต่เราก็จะไป และวันที่สิบเก้าเรามีการนัดประชุมกัน และอาจจะเชิญ กลุ่มต่างๆมาร่วม และเราก็เห็นด้วยครับ ก็ขนาดท่านสนธิลิ้มทองกุลเนี่ย ยังไม่พอใจ แล้วก็เห็นด้วยกับกลุ่มต่างๆถึงขนาดออกมาเริ่มปั่นแล้วครับ คำว่าปั่นนี่คือชักชวน พ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ร่วมกันออกมาต่อต้านพม่า นะแรงงานเถื่อน แรงงานพม่าที่ผิดกฎหมายเพราะคนเหล่านี้ไม่เคยหวังดีต่อประเทศไทย ขนาดเราไปช่วยมันยังด่า นะฮะมันยังมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยยังตอแหล นะอีตัวนั้นอีตัวนี้ทั้งไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น เพราะฉะนั้นนี่แหละคือปัญหาครับที่ผมบอกว่าประเทศไทยกำลังเจอศึกทั้งภายในและภายนอก ศึกภายในก็คือแรงงานไอ้พม่าเถื่อน แรงงานพม่าที่ผิดกฎหมาย และพรรคการเมืองไทยหัวใจพม่า และก็อาจารย์อาจมบางผู้บางคนเนี่ยพูดออกมาได้ แม่งจังไรจริงๆ พูดมาเข้าข้างพม่าบอกพม่าไม่ใช่เป็นตัวปัญหาและที่มันเกิดปัญหาเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงหรือเปล่า ที่สร้างปัญหาอยู่ทุกวันเนี่ย ไอ้พวกอาจารย์อาจมเหล่านี้ทำไมไม่กวาดล้างแม่งให้เกลี้ยง ผมเสียดายยุคของลุงตู่จริงๆเลย อำนาจอยู่ในมือทั้งหมดแต่ไม่สามารถกวาดล้างล้างบ้านล้างเมืองล้างแผ่นดินให้มันสะอาดขึ้นมาได้ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ก็เชื่อเหลือเกินว่า ด้วยอำนาจพระสยามเทวาธิราช ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือองค์ดำ น่าจะช่วยกำจัดปัดเป่าภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมกราบไหว้บูชา สวดหาท่านตลอด นะแล้วก็อุทิศ กรวดน้ำ ทำบุญ เพื่อสร้างพลังให้กับพระองค์ท่าน เพราะเราเชื่อว่า เราคือลูกหลานของพระองค์ท่าน และเราก็จะเดินหน้าต่อสู้ต่อต้านกับพวกอัปรีจังไรบ้านอัปรีจังไรเมืองเนี่ยต่อไป วันใดก็ตามฮะ ถ้าทุกๆกลุ่มขยับลงพื้นที่เราก็พร้อมที่จะร่วม แต่ตอนนี้ ขอ ทำเรื่องของการล่าลายเซ็น เมื่อเช้าคุยกับท่านชัชวาลแล้ว วันที่สิบเก้าเราจะไปประชุมกัน และเราจะออกมาเดิน เพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อชาติเพื่อประชาชนและเพื่ออนาคตลูกหลานของไทยเราในอนาคต เราไม่ได้ยุ่งการเมืองเราไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองแต่ถ้าเราไล่รัฐบาล มันไม่ใช่เรื่องของการเมืองแต่เป็นเรื่องของการที่รัฐบาลไม่ฟังประชาชนนั่นเองครับ